วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปมูแบบชาวล้านนานะเจ้า
อุ๊ยเจ้าเหนือเจ้า
จะพาคุณผู้ชมค่ะไปมูพิธีล้านนาสืบชะตาบูชาดวงโอ้โหงานนี้บอกเลย
อื ม
ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการรวมพลคนสายมูมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยในงานเนี่ยเขาบอกว่าได้รวมเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพและบูชามาไว้ที่นี่เพื่อให้ทุกคนได้มากราบไหว้ขอพรอาทิเช่นยันพระพุทธสิหิงค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ค่ะ นี่ไงพี่ดูหน้าจอตอนนี้เลยค่ะ
ยิ่งใหญ่มากเลย
กางออกมา
เหมือนรวม
นะคะ
นี่คุมแทบทั้งฮอเลยอะ
นี่คือยันนะ
เหมือนเป็นโลกเนาะเหมือนเป็นโลกเอาไว้รวมมันทำพิธี
มันเป็นแบบ โอ
ใช
้
่
แล้วสายสิญจน์อีก
นอกจากยันจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะคะในประเทศไทยของเราแล้วยังเป็นการรวมสุดยอดเกจิดังคารวาสขมังเวทสายล้านนามาร่วมพิธีกรรมมากถึง199ท่าน
อืม
โอ้โฮ
199 เอาละ
เอ
เออ
สิ
อ
ขึ้นชื่อว่ามางานมูอ้าวเหล่าคนดังสายมูจะไม่มาร่วมงานได้ยังไง
อืม
งานนี้ก็ต้องมีชื่อของพี่ลาล่าอาสยามสายมูตัวแม่ซะหน่อยไหม
ค่ะ
ซึ่งมาร่วมพิธีตั้งแต่นู้นเลยค่ะขบวนแห่เปิดงานเดินมากับเขาเลย
เออเลิศ
อืม
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐก็แอบไปกระซิบถามมาว่ามางานนี้ตั้งใจมูเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่องความรักเรื่องเงินหรือเรื่องงานดี
อืม
พี่ลาล่าบอกเลยตอนนี้ขอเรื่องเงินนำมาก่อนเลยจ้ะ
เออ
เรื่องรักเนี่ยเอาไว้เป็นอันดับ2รองลงมาก็แล้วกัน
พักก่อนเรื่องรักอะพักก่อน
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในงานนี้เองเราได้เจอกับพี่เอ๋ออนชัญญาภรรยาของพี่เมฆวินัยไกรบุตรด้วย
อ๋อพี่
อ๋อพี่แก
ซึ่งพี่เอ๋
เอ
มาด้วย
เขาบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมานะคะว่าเขาเนี่ยก็เป็นสายมูตัวยง
อืม
อืม
คือตั้งแต่พี่เมฆล้มป่วยก็มูขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอด
ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้พี่เมฆจะจากไปแล้วก็ยังคงเดินสายมูเพราะว่าขอเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็บอกด้วยนะว่าเพิ่งจะโดนหมอดูที่เชื่อถือ
อืม ว้าย
ทักว่าลูกเนี่ยต้องไปเปลี่ยนดวงชะตาที่ฮ่องกงนะ
อืม
เออ
เพราะว่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหมอดูคนนี้ทำนายถูกมาตลอด
ค่ะ
แล้วครั้งนี้พี่เอ๋ตั้งใจจะไปมูขอเรื่องงานให้ปังปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยค่ะ
อื ม
ตอนนี้ก็มี plan ให้น้องมาร์คไปแบบเปลี่ยนดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพ่อแม่พี่อ่ะก็ support ก็บอกพาเลยพาหลานไปเลยเพราะเขาก็เชื่อน้องนามาก เพราะหลังจากที่น้องนาเขาแบบดูมาแล้วมันใช่ทุกครั้งอ่ะก็จะไป แก้ชะตาที่ฮ่องกงอย่างเงี้ย แม่พี่ก็ support ให้หมดเลยว่าแบบอยากให้หลานเขาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
plan จะไปแก้ดวงชะตากันเมื่อไหร่
ก็อาทิตย์หน้าค่ะ ค่ะอาทิตย์หน้า ใช่ค่ะก็บินไปที่นู่นเพราะตั้งใจว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็บินไปเรื่องงานด้วยเรื่องงานของพี่ด้วย แล้วก็ลูกชายก็คือไปแก้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
โอ้โ
อ่ะ
ค่ะ
ฮ
นอกจากนี้ค่ะพี่เอ๋เนี่ยยังได้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องเตรียมทำบุญครบรอบการจากไปของพี่เมฆวินัยไกรบุตร
จ้ะ
ค่ะค่ะ
ด้วยนะ
อืม
ซึ่งพี่เอ๋บอกว่าตั้งใจจะทำบุญทั้งหมด2รอบมีทั้งครบรอบ50วันและ 100วัน
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งสาเหตุที่ต้องทำ2รอบเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจารย์ที่เคารพนับถือแนะนำมา
อืม
อืม
เพราะเชื่อว่าจะทำให้พี่เมฆได้รับบุญอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
ว้าวเออดีๆๆ
ตอนแรกกะว่าจะทำ100เลยแต่ทีนี้อาจารย์ไพศาลท่านทักมาว่าให้ทำ50 วันด้วยแล้วก็ให้ทำ100 วันก็เลย50 วันจะไปทำที่วัดก่อน100 วันนะค่อยจัดที่บ้านวันที่10 มิถุนาค่ะจริงๆคือมันตกวันที่8ที่9นี่แหละแต่ว่า ตามความเชื่อเนอะเขาบอกให้พ้น50ก็ถือว่าทำได้ก็เลยจัดเป็นวันศุกร์แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ทักให้ทำครบรอบ50 วัน
ท่านว่าพี่เมฆจะได้รับอย่างต่อเนื่อง ได้รับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ท่านก็ย้ำเสมอเลยเวลาไปเจอท่านท่านก็จะบอกว่าพี่เมฆสบายดี ไม่ต้องห่วงอะไรอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะบอกว่า อยู่ในวัฏจักรที่แบบท่านจัดสรรเอาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคิดในทางที่บวกเนาะว่าเขาก็คงสบายดีแหละเพราะเขาไม่เคยมาให้เราเห็นเลย
ก็เป็นความเชื่อเนาะคะ
จ้ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่พี่เมฆจากไปพี่เอ๋บอ
อืมค่ะ
อืม
กว่าพี่เมฆไม่ได้มาหาเลยคาดว่าน่าจะไปสู่ในภพภูมิที่ดีแล้วอันนี้พระอาจารย์ที่นับถือเนี่ยเขาการันตีมาด้วย
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะอา